นี่นะฮะเจนุชนะฮะ by Comco นะฮะเป็น เรียกได้ว่าร้านขายรถไฟฟ้า EV นะฮะที่ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่ที่เซียร์รังสิตเลยนะฮะมีทุกแบบทุกรุ่นเลยนะฮะ วันนี้พาพี่ชายมาดูนะฮะโอ้โหตื่นเต้นมากนะฮะพี่ชายเดินเดินอยู่นะ นะ ฮะเดี๋ยวจะให้เจนุชลอง นี่นะฮะโอ้โหมัน ลูกค้าเยอะนะฮะมาดูกัน เต็มไปหมดเลยนะฮะ มีทั้งแบบจดทะเบียนได้กับไม่จดทะเบียนนะฮะพวกนี้ เดี๋ยวให้เจนุชให้รายละเอียดนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวถามให้นะฮะนี่ดูดิ สวยนะฮะ นะ เดี๋ยวจะถามเจนุชให้นะฮะว่ารุ่นไหนจดทะเบียนได้จดทะเบียนไม่ได้นะฮะ นี่นะฮะ เยอะนะ
เดี๋ยวเวลาพี่หนุ่มพูดอะมันเข้านี่นะ
นะ
ดังนั้นเวลาพูดจะพูดกลางๆไว้
ใช่ไหม ฮะ ใช่เข้าไหมเข้าใช่ไหมแต่ดูดเสียงออก
เก้า ไม่ได้ลงตรงนี้
<laughs> insert นะ
ให้เราพูดได้เราว่าไป
ใช่เดี๋ยวจะให้เจนุชให้ดูว่ารุ่นไหนจดทะเบียนได้จดทะเบียนไม่ได้นะตอนนี้เจนุชกำลังเคลียร์ของให้ลูกค้านะฮะโอ้โหขายดิบขายดีลูกค้าเพียบเลย เนี่ยสวัสดีครับวันนี้เสือส้มเลยนะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สดใสนะฮะนี่พี่ชายพาพี่ชายมาดู
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะเห็นเพื่อนๆมีเพื่อนๆเขาถามด้วยฝากมาถามกันหลายคนเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วพี่ชายทำ YouTube อยากเนี่ยให้เจนุชเดี๋ยวให้โอ้โหลูกค้ามานี่ จะมีเวลาพาเราดูไหมเนี่ย นะ นี่นะฮะมีตอนฮะ
ค่ะเอางี้ตอนเนี้ยเนาะนุชมีรุ่นใหม่มาแนะนำดีกว่า
ให้เจนุชพาไปดูดีกว่าเราก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเพราะว่ามันเยอะ
ตัวนี้นะคะตัวนี้มอไซค์ตอนนี้เป็นสองล้อไฟฟ้า
อันนี้เรียกว่ามอไซค์เลย
ไม่ค่ะจะเรียกเป็นสองล้อไฟฟ้าก็ได้ค่ะเนาะ
อืม
สองล้อไฟฟ้า ไลออนปีนะคะ
ฮะ
อือฮึ
ไลออนปี ทีนี้ตัวเนี้ย ขุมกำลังเขาเท่าไหร่นะคะมอเตอร์
ฮะ
3,000 วัตต์
3,000
มอเตอร์ 3,000 เลยนะคะ
โอ้โห ฮะ
3,000 วัตต์
โทษนะ
ตัวนี้เป็นกล่อง EM 70แบบจูนได้ EM 70แบบจูนได้นะคะ
จูนจูนเพื่ออะไรอ่ะ
จูนความเร็วค่ะ
อ๋อ
จูนเมื่อให้แรงขึ้นเช่น
มีกล่องจูนเลย
ตอนนี้
อ่าตอน
กล่องมันเป็นกล่องแบบจูนได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือกล่อง control คำว่ากล่องคือกล่อง
ฮะ
control
อ่า
control อะไร control ทุกสิ่งในรถคันนี้
อืมเหมือนรถยนต์เลย
control มอเตอร์
ฮะ
อ่า
control ไฟหน้า
อ่า
control คือมันเป็นหัวใจที่จะจ่ายไปที่จุด
ฮะ
อื
ต่างๆ
โอ้โห
เช่นจ่ายไปไหน
ม
จ่ายไปไฟหน้า
อ่า
จ่ายไปแบต จ่ายไปมอเตอร์ รถไฟฟ้าคือมีแค่นี้
โอ้
มันมีกล่อง control แบตเตอรี่มอเตอร์ 3อย่างนี้คือหัวใจ
ฮะ เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้กันแล้วนะ
ทีนี้กล่อง control ตัวนี้สามารถจูนได้
ฮะ
จูนได้ยังไง จูนคือทำให้แรงขึ้น เช่นรถคันนี้
อืม
ค่าเดิมๆของเขาวิ่งได้ประมาณ 70 ลูกค้าอาจจะบอกว่าขอจูนเป็น 80 90 หรือ 100 ราวๆนี้
ความเร็วหรือระยะทาง
ความเร็วค่ะ
ความเร็ว
ความเร็ว
ค่ะแต
ได้ถึง100เลยเหรอ่ โอ้โห
อย่าลืมว่า
ฮะ
รถเร็วขึ้น
อ่า
ระยะทางต้องสั้นลงนะคะ
อ
แบตเป
มั
า
ลืองขึ้น
นจะแปรผันตามกันค่ะถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อแบตใช่ไหมครับแบตเตอรี่
นะคะ
เหมือนไม่มันเหมือนกับอย่างเงี้ยมันเหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วไป
ใช่ค่ะ
อา
รถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยเขาจะล็อกความเร็วไว้ที่ประมาณ120ถึง140 ฟังดูมันแปลกนะ
อา
อ่า
แต่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาสมมุติคุณซื้อรถยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเขาบอกว่ามันวิ่งได้400กิโล
อา
แต่ความเร็วที่คุณใช้อ่ะต้องไม่เกิน 120
อ๋อ
อ่ายกตัวอย่างอย่างนั้นละค่ะ
เขาจะอั้นเอาไว้แต่มันก็จะมีช่างบางคนมาปลดล็อก
ให้เกิน
ปลดล็อกให้มันสามารถวิ่งได้จนถึง108 100 180
อ่า ค่ะ
เขาปลดล็อกได้จนถึง220แต่
มันระยะทางสั้นลง
จากแบตจากระยะทาง400อาจจะเหลือ200
อ๋อเหมือนกัน
อ่า
ใช่อันนี้เหมือนกัน
ก็อันนี้ก็คือจะเรียกว่าคล้ายๆกันก็ได้เนาะเพราะตัว
อ๋อ ครับ
อืม
นี้ของเขาก็คือเหมือนกับว่าให้วิ่งอยู่ประมาณ70นะ
อ
ครับ
ระยะทางคุณก็จะได้ประมาณ50ถึง70เช่นเดียวกัน
ืม อ
อืม
50 ถึง 70กิโลแต่ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
ืม
น้ำหนักที่บรรทุกด้วย
ด้วยและการบิดของเราด้วยว่าเราบิดแรงแค่ไหนด้วยนะคะ
อ๋อโอเค
ถ้าสมมติเกิดเราไม่จูนเดิมๆก็จะได้ประมาณที่นุชบอก 50ถึง70
ครับเอาเป็นว่าสเป คคือ50-70
แต่ถ้าเราจูนมันอาจจะเหลือสัก30ถึง50 เป็นต้น
อา จูนนี้ใครจูนอะครับ
ที่ร้านจูนให้ค่ะ
แล้วก็เขาจูนเองได้ไหม
อ่า อ่า อ่าเขาอยู่เองไม่ได้
ลูกค้าจูนเองไม่ได้ค่ะเพราะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ว่ามันใช้คอมใช้ความรู้ค่ะใช้ความ
โอเค
อ๋อหมายถึงว่าลูกค้าต้องจูน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นซื้อรถที่นี่
อ่า
ดีตรงที่
จูนให้
จูนให้ค่ะ
เดี๋ยว ร้านจูนให้
อ่า
จูนให้หมดเลย
อ่า
แต่ในมุมกลับกัน
ครับ
เยี่ยม
คือลูกค้าบางคนอาจจะแบบว่าเออพอเราเลือกแล้วบางครั้งเขาอาจจะแบบว่า ไม่อยากได้ล้อแบบนี้
ครับ
คืออาจจะแต่งนิดหน่อยอะค่ะ
อา
เพราะฉะนั้น เราก็จะมีเคสแบบว่าเออแต่งให้ลูกค้าด้วยเนาะ
มีตัวแต่งให้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วมีถ้ามีตัวแต่งเนี่ยหมายถึงเพิ่มราคานิดหน่อย
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเท่าไรครับอย่างเงี้ยรุ่นอย่างเงี้ย
เริ่มต้นตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ๆตัวนี้เลย
เดี๋ยว
เริ่มต้นที่ราคาเดิมๆก่อนนะคะ
เดี๋ยว
อา
31,900ค่ะ
31,000
คือตอนนี้ราคาผมไม่ติด
โอ้โฮ นะ
ผมไม่ติดราคาผมพูดแบบทั่วไปเลยนะ
ค่ะ
ผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชายผม
อา
มันเริ่มต้นที่ถูกที่สุด50,000กว่าบาท
ค่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์สันดาปนะ
มอเตอร์ไซค์
คำถามไอ้นี่มันถูกกว่ากัน
ใช่
ถูกกว่ากันประมาณสมมุติถ้านี้35,000
ค่ะ
มันก็ถูกเห็นอยู่แล้วประมาณ 10,000ถึง20,000บาท
ค่ะ
10,000 ถึง 20,000 บาท
คำถามที่ผมจะถามมันวิ่งแค่70กิโลผมต้องการวิ่งเกิน70ได้ไหม
เออไม่ได้ค่ะเพราะว่าแบตเราตอนนี้แบตเขาเดิมๆคือ6
ไม่ได้
อ่า
ก้อน
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คืออันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรนะข้อด้อยดีกว่าของตัวนี้คือ
เออ
ของรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่าของรถไฟฟ้าดีกว่าเพราะว่า
อา
คือถ้าเราอยากจะให้แรงขึ้น
อืม
ถามว่าได้ไหมได้แต่ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตมันค่อนข้างสูงเช่นตอนนี้มัน20แอมป์ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็น40แอมป์50แอมป์ถามว่าได้ไหมแต่ราคามันก็
อา
overload ไปเลย
ผมถามเล่นๆ
อา
ผมถามเล่นๆนะ
ค่ะ
ผมถาม มาเล่น ผมถ้าผมซื้อมอเตอร์ไซค์ผมก็50,000ผมมีส่วนต่างตรงนี้20,000นะผมซื้อมอเตอร์ไซค์ผมต้องมีค่าใช้จ่าย maintenance อีก อย่างน้อย3 เดือนผมต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
ค่ะ
อืม
แล้วผมมีค่าน้ำมันรถอีก ที่แน่ๆคือผมจะต้องจ่ายกับมันประมาณเดือนละ3,000 32เท่ากับ 36,000แล้วผมมีอีก20,000
ค่ะ อ่า
สมมุติเลยนะนี่ผมถามเล่นๆนะผมถามเป็นไอเดียเผื่อผู้ที่เขาชมเขาสนใจอยากจะรู้งี้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าผมเปลี่ยนแบตแล้วให้มันวิ่งไกลคือทำได้ไหม
ถ้าเปลี่ยนแบตวิ่งให้ไกลขึ้นได้อยู่แล้วค่ะก็คือก็ต้องเพิ่มอีกประมาณ
เร็วเร็วขึ้นไกลขึ้นใช่ไหม
เร็วขึ้นไกลขึ้น
ไม่
ฮะ
ยกตัวอย่างเร็วขึ้นและไกลขึ้น
เร็วขึ้นลงคงไม่เร็วหรอกคือพวกนี้นะ
70ก็เหลือๆแล้วค่ะ
เอาสักในกรุงเทพแบบ70 80 ปีก็เอาไกล
เอาไกลขึ้นแล้วกันเนาะ
อ่า
ขึ้นสมมุติ
ถ้าสมมุติไกลขึ้นลูกค้าบางคนเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเป็นสัก30แอมป์หรือ50แอมป์ค่ะงบประมาณก็มีอีกประมาณ20,000
อ่า
25,000
ได้
ประมาณนี้
แล้วมันวิ่งได้ไกลแค่ไหน
ก็ประมาณเป็น100 โลค่ะ
เป็น100 โล
100 โลนี่ก็น้ำมันถังหนึ่งแล้วนะเกินถังหนึ่ง
ก็ไม่ใช่แล้วเราคิดใหม่เราคิดใหม่อันนี้คิดเพื่อให้ผู้ที่สนใจ
อ่าฮะ
ตัดสินใจมาดูกันว่าระหว่างรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันอันไหนมันน่าสนใจกัน35,000ยังไม่แตะ
อ่า
ค่ะ
วิ่งได้70 โล
อ่า
ต่อการชาร์จ1วัน
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมต่อการชาร์จ1ครั้งวิ่งได้ 70โล 1 ครั้งวิ่งได้70
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งใช่
โล 35,000นะ เปลี่ยนแบต เพื่อให้วิ่งเป็น100 กิโลอัพ
อ่ะ
เพิ่มอีก
ค่ะ
20,000
20,000อีกประมาณ 25,000อีกประมาณ
ค่ะ
25,000รวมเสร็จสรรพสารตัดอยู่ที่60,000
เออ
นึกออกใช่ไหมคุณซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้เอาถูกๆเลยนะก็50,000แล้ว
อืม
คุณไม่นับน้ำมันนะ ถ้าวิ่งวันละ100 กิโลผมว่าน้ำมันมีเกือบถัง เกือบถังเดือนหนึ่งคุณมี 3,000 บาทแน่นอนค่าน้ำมัน ปีหนึ่ง36,000บวกค่ารถอีก50,000บวก36,000เข้าไปเป็น
อ่า
ไม่ได้คิดตังค์
อ่าเยอะเลย
80,000 กว่า
<laughs> เยอะไปแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> งงใช่ไหม
80,000 กว่า
ใช่ไหมใช่
80,000 กว่าแต่ถ้าคุณลงกับเจ้าหนี้ แค่ 35,000 บวกกับ 25,000ก็คือ 60,000
ที่เปลี่ยนแบตเนาะ จบเลย อืม
อันไหนถูกกว่ากัน
น้ำมันเครื่องไม่มี maintenance ไม่มีน้ำมันไม่มี
น้ำมันเครื่องไม่มี เสียแค่ค่า
ใช่
อืม
ชาร์จแบต
อืมแล้วก็
นี่ถูกไหมถูกไหม
ปัญหาคือตอนเนี้ยมันจดทะเบียนได้ไหมฮะเนี่ย
ถูกไหม
อ่ะ จดไม่ได้ค่ะคืออย่างนี้ประเด็นเลยนะคะที่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เอานิยมที่จะเปลี่ยนแบตให้ไกลขึ้น
จดไม่ได้ อ่า อ่า
เพราะว่าตัวนี้มันจดทะเบียนไม่ได้
อ่า
การที่เขาจดทะเบียนไม่ได้ลูกค้าก็เลยจะเอาไปวิ่งแค่ในหมู่บ้าน
อ๋
อ่า
หรือในสถานที่ที่เป็นถนนส่วนบุคคล
อ
อ่า
สถานที่ส่วนบุคคลเช่นที่ไหนบ้างก็คือตามในหมู่บ้าน
แล้ว
แต่ในหมู่บ้านวิ่งไปวัด
ปิด ตามในหมู่บ้านปิด
ในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในวัด ใน อะไรอีกอะในวัด
หมู่บ้านจัดสรร
ในชุมชนใน
ในหมู่บ้าน
ใช่ไหมชุมชน
ชุมชน
ชุมชนหรือใน
ชุม
ตลาดไทยสี่มุมเมืองต้องคิดอะ
อาๆในตลาดว่างั้นเถอะเนาะ
ใน
ใช้ในตลาด
ผมถามคำถามในนี้มีจดทะเบียนได้ไหม
ในนี้มีจดได้ค่ะ
มี
อ่า
อา
จากคุณเชฟถามที
ทางนู้นจดได้
จดทะเบียนได้
อาเชิญเลยครับ <chuckles> อาลูกค้ามาแล้ว อ๋อนี่
ค่ะ
ก็คือจริงๆมันมีรุ่นที่จดได้ด้วยใช่ไหมครับเจ๊
ถ้ารุ่นที่จดได้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสเปคตัวที่จดได้ตัวนี้นะคะ
อืม
เราจะเรียกว่า SKS Z2
อา
SKS Z2 จะมี Gen 1 นะคะ กับ Gen 2 นะคะ
ต่อโอเค
สองคันนี้จะเป็น Gen 2 สองคันนี้จะเป็น Gen 1 นะคะ
อืม
สองคันนี้ Gen 1 กับ Gen 2 ต่างกันยังไง ต่างกันรายละเอียดเล็กน้อยค่ะ เช่น ตัวนี้เป็นกุญแจ ส่วนตัวนี้เป็น smart key เป็น keyless นะคะ
อ๋อ
keyless
กดสตาร์ต
ใช่ค่ะ เป็น keyless แล้วก็ต่างกันที่โช้คหลัง
ครับ
ต่างกันที่ไฟหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าต่างกันที่เล็กน้อย ไฟหน้าก็คือของเขาจะมีถ้า Gen 2มันจะมีไฟเลี้ยวในโคมด้วยค่ะ
อืม
มีไฟเลี้ยวในโคมแต่ถ้า
สวยเนาะ
Gen 1จะไม่มีไฟเลี้ยวในโคมนะคะ
อันนี้เป็นไฟมาเลยนะ
นั่นแหละต่างกันแค่นี้ค่ะ
โอ้โฮ
Gen 1กับ Gen 2
ราคา
ทีนี้ลูกค้าถามมาเยอะมากว่า
อืม
จดได้กับจดไม่ได้ ต่างกันยังไง
อา
อ่า
ทำไม3,000 วัตต์ทำไมจดไม่ได้
อ่า
ทำไม 2,000 วัตต์ทำไมจดได้
ในขณะที่เครื่องแรงกว่าใช่ไหมครับ
อันนี้นุชพูดไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าถามมาเยอะมากจริงๆนุชก็เลยจะบอกว่าที่ตัวนี้จดได้มันอยู่ขึ้นอยู่กับผู้นำเข้าผู้นำเข้าคือบริษัทไลออน
อา อา อืม
บริษัทไลออนเอายี่ห้อ
อืม
ตัวนี้และรุ่นนี้เลยนะคะวงเล็บรุ่นนี้เลยนะคะ
รุ่นนี้ ครับ อา
รุ่นอะไร รุ่น Z2 Z แล้วก็
อา
2 เอาเฉพาะรุ่น Z2 ไปแอปปุ๊บที่ขนส่งทางบก
อ๋อ
พอเขาเอารุ่นนี้ไปแอปปุ๊บที่ขนส่งทางบก มันก็เลยจะได้เฉพาะรุ่น Z2 เท่านั้น
อ๋อ
ไม่ว่าถ้าเกิดการอนุมัติจากขนส่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
พอเกิดการอนุมัติจากขนส่งเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น มันจะได้เฉพาะรุ่นที่ขนส่งอนุมัติเท่านั้น
อาไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อ
ไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อ
บางทีคนเห็นว่าเฮ้ยทำไม Lion แล้ว Lion รุ่นอื่น
มีทั้งจดได้และจดไม่ได้ถูกต้อง
อา Lion รุ่นอื่นจดไม่ได้ เฉพาะรุ่นเท่านั้น
เฉพาะ Z2 เท่านั้น
ขนส่งก็ต้องอนุมัติรับรองก่อน
ถ้า Z2 จดได้คือจดได้
ครับ
แต่ถ้า Max 1ทำไมจดไม่ได้เพราะ
อ๋อ
Max 1ไม่ได้เอาขึ้นไปแอปพูฟ
ไม่ได้เอาไปขึ้นไปอ๋อ
เพราะ Max 1เขาไม่ได้เอาไปแอปพูฟถ้า Max 1เอาไปแอปพูฟที่ขนส่งเมื่อไหร่แล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ขนส่งอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับผู้นำเข้า ในเมื่อผู้นำเข้ายังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยกับขนส่งมันก็จะจดไม่ได้
อา
แค่นั้นเองค่ะคำตอบแค่นี้
อื ม เขาจะมีตอนเอาไป approve แล้วเขาก็จะมีประวัติอยู่ในขนส่งแล้ว
ถูกค่ะ
อ๋อมิน่า
ก็คือว่ารุ่นนี้จดได้
แสดงแสดงว่าคนยังเข้าใจผิดว่าบางทีเขาซื้อไปเขาจะเอาไปจดเองไม่ได้
ถูกค่ะถูก
จดเองไม่ได้
ใช่
ใช่
ไม่ไม่ไม่จดเองได้แต่เพียงแต่ว่า
ค่าใช้จ่ายมันสูง
รถรุ่นนั้นเนี่ย ขนส่งก็ต้อง เหมือนแบบอย.ว่าเอาง่ายๆขนส่งเหมือนอย.ว่าประทับตาอย.
เนาะ ต้องรับรองก่อน
มาก่อนรับรองมาก่อนถึง
ถูกค่ะ
อ๋อ
จะจดทะเบียนได้
ใช่
แสดงว่ามอไซค์ทุกรุ่นที่เราใช้ที่ใช้น้ำมันอ่ะนะรถยนต์เนี่ย
ค่ะค่ะ
ที่สามารถจดได้แสดงว่าเขาไป กระบวนการเนี้ยเขาไปทำกับขนส่งก่อน
บริษัทอ่ะ ถูกต้องไป
ใช่
โดยที่อะไรนะผู้บริโภคไม่ได้รับรู้
ใช่
ตอนเขาไปซื้อปุ๊บเขาถึงเอาไปจดได้
ถูก
อ๋อแค่นั้นเอง
โอเคผมถามคำถาม อ่ะสมมุติผมสนใจอ่ะสองตัวเนี้ย
เนี่ย
ถ้าเป็นอะไรนะหนึ่งรุ่นที่หนึ่งราคาเท่าไหร่
Gen 1กับ Gen 2 ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เจนหนึ่งครับ ใช่
เขาวิ่งได้เท่าไหร่ก่อนดีกว่า
คือจริงๆ
ไม่เจนราคาด้วยแล้ววิ่งเลย
ถ้า Gen 1ก็คือรวมจดเลยนะคะ 39,000 บาท
อ่า อ่าฮะ
อืม
Gen 2รวมจดแล้วคือ
39,000
42,000 บาท
อ่า
จดนี้เจนุชไปจดให้เลย
รวมจด ค่ะจดให้เลย
แล้วเจนหนึ่งวิ่งได้ไกลเท่าไหร่
อ๋อ
Gen 1ใช่ไหมคะ Gen 1อ๋อเท่ากันค่ะ เท่ากันเลย
วิ่งได้ไกลเท่ากัน
เพราะว่าสเปคแบตสเปคมอเตอร์เท่ากัน
อืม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 
อ๋อ
ต่างกันรายละเอียดเล็กน้อยที่บอกเมื่อกี้
อ่าฮะ
การที่วิ่งไกลวิ่งไม่ไกลเราดูที่อะไรบ้างอยากรู้ว่าวิ่งไกลไม่ไกลหรือแรงไม่แรงนะคะ
ฮะ
เราดูแค่มอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่เท่านั้นค่ะ
อ่า อ่า ครับ
มอเตอร์แบตเตอรี่แล้วก็กล่อง control
ครับ
ฮะ
ถ้าในเมื่อ คำว่าวิ่งไกลแบตเตอรี่เท่ากันไหมเท่ากันก็คือ20แอมป์
อ่า
ถ้าแบตเตอรี่20แอมป์เท่ากันคือวิ่งได้ไกลเท่ากัน
20แอมป์ ฮะ
อืม
แต่ถ้าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ Gen 2มีพิเศษกว่า Gen 1คือกล่องเขาดันจูนได้
อ่
อ๋อ
ทีนี้ถ้ากล่องจูนได้เราไปจูนให้แรงขึ้นทีเนี้
า
แรงขึ้น
ยเขาจะสั้นลงค่ะ
วิ่งใกล้ลงได้วิ่งเร็วขึ้นได้การจูนหมายถึงว่าวิ่งให้ไกล
สั้นลงค่ะ
เหมือนกัน
ขึ้นกับวิ่งได้เร็วขึ้น
ถ้าประมาณนี้อย่างถ้าพูดแบบเอาง่ายๆ
ค่ะ
ถ้ารวมเปลี่ยนแบตรวมอะไรแล้วอยู่ที่60,000
อ่า
แต่คุณไม่ต้องจ่ายเลยเลยนะ
ค่ะ
คุ้ม
แต่ถ้าคุณไปซื้อมอเตอร์ไซค์สันดาป
ใช่
แน่ๆปีหนึ่งคุณมี80,000
สันดาปคือใช้น้ำมันนะฮะเดี๋ยว
ในน้ำมันเออ
จะไม่เข้าใจนะไม่ใช่ช่างนะมันวิ่ง
อ่า 80,000
มันได้ไกลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ50 ถึง 70
แล้วก็ความเร็วก็ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
โอเค
อ๋อโห50ก็เยอะนะ
เยอะเยอะ
อ๋อ
ปกติ
เยอะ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 
ความเร็ว
ผมเติม
เยอะ
อยู่ประมาณ70ค่ะ
ผมเติมน้ำมันถังหนึ่งเดี๋ยวนี้100 ผมก็วิ่ง
ระยะทางกับความเร็วมันจะใกล้เคียงกัน
ผมวิ่งได้ประมาณสัก70-80โลเอง
ระยะทาง ใช่
ร้อยเติมน้ำมัน100
อ่า
โอ้โหอันนี้ไม่ต้องเติมอันนี้ชาร์จนานไหมเจ๊ชาร์จตอนชาร์จนี่นานไหม
เห็นไหม
ชาร์จประมาณ6 ถึง 8 ชั่วโมงห้ามเกิน
6-8
คืนหนึ่ง
นี้ค่ะ
ชั่วโมง
คืนหนึ่ง
ห้ามเกินนี้ค่ะ
นะ
ก็กลับถึงบ้านเสียบชาร์จ
ก็คือว่าใช้ไฟปกติใช่ไหม
ไม่นิยมไม่แนะนำให้ชาร์จข้ามคืนนะคะเพราะว่ามันจะ
ฮะ
อ๋อ
เลยไป
อ่า
คือเราจะให้ชาร์จ ประมาณ6ห้ามเกินเลยนะคะห้ามเกิน
อ๋
อ่า
7-8
อ
ไม่งั้นแบตมันจะร้อน
ชั่วโมง แล้วส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้ลูกค้าชาร์จประมาณ6ห้ามเกิน7เกิน8
อ๋อ อ๋อ คือ
ไม่เป็นไรเราซื้อ timer ได้
เด็ดขาดนะคะ
ใช่ไหมมันมีไฟใช่ไหมฮะ
เพราะว่าถ้ามากกว่าแต่กว่านั้นเดี๋ยวแบตเขาร้อนแล้วเขาก็จะบวมค่ะ
อื
อ๋อ
ม
คือชาร์จไฟปกติเลยใช่ไหมแบบว่าเป็นเสียบสองเต้าไม่ต้องไปตั้งเครื่องเหมือนรถไฟฟ้าทั่วอะไรรถยนต์อ่ะต้องตั้งแป้นอะไรเงี้ยไม่ต้องเลย
ใช่ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือตัวจดทะเบียนนะคะ
อ๋อมี
ส่วนตัวที่นุชจะแนะนำ
ครับ
เสนออีกรุ่นหนึ่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ฮิตเลยนะ
ฮะ อ่าไปดูกัน
ตัวฮิตเลยก็ แม็กวัน